ขอต้อนรับนะครับสู่ช่อง CryptoRobot Chnnal นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์ที่จะมาแนะนำหรือแบ่งปันนะครับต้อนรับปี 20 นะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่กำลังเป็นกระแสนะครับมาแรงนะครับในปี 2020 นี้นะครับ โดยเว็บไซต์ Diamonds Capital นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ค่อนข้างมืออาชีพนะครับ เพราะว่าผมชอบใจตรงที่ว่าเวลาเข้าไปดูอะไรใน YouTube นะครับ ก็จะมีการทำตลาดนะครับ มีการโปรโมทนะครับของเว็บไซต์ Diamonds Capital ด้วยนะครับ ก็ ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ว่าจะมีเว็บไซต์แบบนี้นะครับ มาโฆษณาอยู่บน YouTube ด้วยนะครับ ก็เป็นเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือนะครับ แล้วก็สามารถสร้างกำไรให้กับเราเนี่ย 45% ถึง 100% นะครับ โดยใช้ระยะเวลาจบแพ็กเกจนะครับ ประมาณนะครับ 25 วันถึง 40 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็อยากจะมาแบ่งปันนะครับในวิดีโอนี้นะครับ ก็ส่วนใครที่ฟังแล้วนะครับ สนใจก็สามารถเข้ากลุ่มนะครับ หรือว่าแอดไลน์ส่วนตัวมาถามผมได้นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ เว็บไซต์ที่ผมบอกนะครับ ชื่อเว็บไซต์ Diamonds Capital นะครับ ก็ มี CEO นะครับ ชื่อว่าโรเบิร์ตคาสันนั่นเองนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่านะครับเป็นด็อกเตอร์ด้านฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ด้านคณิตศาสตร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีนะครับ จึงก่อตั้งบริษัทขึ้นมานะครับ เป็น CryptoRobot นะครับ ก็สามารถ เทรดกำไรให้กับเราทุกคนครับได้ทุกวันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวข้อมูลนะครับ ลองอ่านตามสไลด์ที่ผมได้แชร์แบ่งปันให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าใบ cer หรือใบจดทะเบียนนะครับ ตั้งอยู่ที่ เขาเรียกว่าประเทศอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นแถว ลิเวอร์พูลนะครับบีแวนนั่นเองนะครับ ก็ใบนี้ครับเป็นใบรับรองนะครับ การ เขาเรียกว่าทำ ธุรกิจครับ การแลกเปลี่ยนซื้อขายเงินตราต่างประเทศนะครับคริปโตเคอเรนซีนั่นเองนะครับ ก็ส่วนอันนี้นะครับเป็นการพัฒนาของเว็บไซต์ของ Diamonds Capital นะครับ ก็สามารถ ขยายสาขานะครับได้หลายสาขาแล้วนะครับ ก็สามารถตอบสนองนะครับ ความต้องการของฐานลูกค้าทั่วโลกนะครับ มีเขาเรียกว่ามีศูนย์ให้คำปรึกษาด้วยนะครับ มีทั้ง call center นะครับ เราสามารถนะครับปรึกษาได้ตลอดนะครับ คริปโตเคอเรนซีนะครับก็เป็นตลาดนะครับ ก็บริษัทนี้นะครับมีเทรดเดอร์นะครับรวมถึงโปรแกรมเมอร์นะครับแบบมืออาชีพนะครับ ได้เข้าร่วมสร้าง CryptoRobot ใน เว็บไซต์ของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับมืออาชีพเลยนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตารางปันผลนะครับ การลงทุนนะครับของDiamonds Capital นะครับ ก็มี 3 สกุลเงินนะครับ ก็เป็น USD นะครับ เป็น Bitcoin นะครับ เป็น Ethereum นะครับ ก็ลองดูนะครับ ผลตอบแทนนะครับเขาให้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าผลตอบแทนให้เยอะนะครับ ความเสี่ยงก็สูงด้วยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆนะครับพิจารณานะครับไตร่ตรองนะครับ ก่อนการลงทุนนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับ ถ้าเราลง USD นะครับ ลงทุน เขาเรียกว่าขั้นต่ำนะครับ 20 ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ก็ใช้เวลาจบแพ็กเกจเนี่ยก็ประมาณ 30 วันนะครับ ROI 1.5% นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น บิตคอยนะครับลงทุนขั้นต่ำนะครับ 0.01 BTC นะครับแล้วก็ใช้เวลาการเทรดแพ็กเกจเนี่ย 30 วันนะครับแล้วก็รับ ROI วันละ 1.5 นะครับแล้วหรือจะเป็น ETH นะครับลงขั้นต่ำ1 ETH นะครับ 30 วันในการจบแพ็กเกจนะครับรับ ROI 1.5% ต่อวันนั่นเองนะครับก็รายละเอียดครับตามตารางนี้นะครับ การลงทุนแบบคริปโตเคอเรนซีนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของ Diamond Capital นะครับก็สามารถสร้างรายได้แบบ passive ให้เรานะครับทุกเดือนเลยนะครับก็ เพื่อนๆทุกท่านก็สามารถเขาเรียกว่าลงทุนนะครับตามความเสี่ยงที่รับได้นะครับตามความเสี่ยงที่รับได้นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแผนการตลาดนะครับสำหรับใครที่ชอบทำการตลาดนะครับเราก็จะมีระบบเครือข่ายให้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นนะครับอันแรกนะครับ 7% นะครับก็เราเริ่มต้นเราจะได้ค่าแนะนำ 7% นะครับแล้วก็เลเวลที่2นะครับถ้าเรามียอดรวมการฝากนะครับถึง 5,000 เหรียญนะครับเราก็ได้ 8% นะครับเลเวลที่3นะครับเรามียอดฝากถึง 30,000 เหรียญนะครับก็เราจะได้ 10% นะครับตามลำดับขึ้นไปแบบนี้นะครับจนถึง 25% นะครับ25% นะครับเมื่อมียอดฝาก ในเขาเรียกว่าในทีมงานเรานะครับก็ประมาณ เขาเรียกว่านะครับ25 ล้านดอลลาร์นั่นเองนะครับเราก็ได้ 25% นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับการทำตลาดนะครับ อันนี้นะครับอย่างเช่นนะครับเราจะได้เขาเรียกว่า matching ลงไปด้วยนะครับ matching ลงไปด้วยนะครับอย่างเช่นเราอยู่ที่ 12% นะครับแล้วก็มีทีมงานอยู่ที่ 10% นะครับส่วนต่างของเปอร์เซ็นต์ครับเราก็ได้ไปนะครับ อย่างเช่นเรา 12% ทีมงานได้ 10% แล้วก็หักลบกันนะครับส่วนต่างนะครับ 2% เราก็จะได้ไปนะครับอย่างเช่นทีมงาน 8% ส่วนต่าง 4% เราก็ได้ 4% ไปแบบนี้นะครับเราจะได้รับส่วนต่างนะขึ้นอยู่กับตำแหน่งในขณะนั้นที่เราอยู่ด้วยนะครับ partner นะครับที่ทำงานมากที่สุดนะครับจะได้รับรางวัลที่เราได้เตรียมไว้นะครับอย่างเช่นเงินรางวัลหรือว่าเป็นสิ่งของนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับของ Diamond Capital นะครับ อันนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น เบอร์โทรอีเมลนะครับที่อยู่ของที่ตั้งของบริษัท Diamonds Capital นั่นเองนะครับก็ ตอนนี้ก็เรียกว่าขยายไปหลายประเทศแล้วนะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น ภารกิจนะครับของการให้บริการของลูกค้านะครับที่ช่วยให้พวกเรานะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็เป็นการพรีวิวเล็กๆน้อยๆนะมาเกริ่นนำนะครับว่ามีเว็บไซต์ที่สามารถสร้างกำไรให้เรานะครับได้อย่างดีนะครับกำไรเยอะนะครับแต่ความเสี่ยงก็สูงนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับศึกษานะครับดีๆก่อนการลงทุนนะครับเพราะว่าการลงทุนสายทิปนะครับมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบลงทุนแบบนี้นะครับก็สามารถนะครับแอดไลน์เข้ากลุ่มได้นะครับเข้าไปศึกษานะครับหรือแอดส่วนตัวมาหาผมก็ได้นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับก็วิดีโอนี้เอามาเปิดตัวนะครับ เอามาเปิดตัวนะครับของเว็บไซต์Diamonds Capital นะส่วนใครที่สนใจชอบกำไรเยอะๆระยะสั้นๆแบบนี้นะครับก็สามารถแอดเข้ากลุ่มศึกษาได้นะครับวิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ